สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับช่อง Hello eraser วันนี้เราก็อยู่กับ Scratch ซึ่งนี่ก็น่าจะเป็นคลิปเอ่อทำทำเกม My Restaurant ลงไปใน Scratch หรือเรียกสั้นๆว่า remake นั่นเอง ซึ่งก็เอ่อมันจะเป็นยังไงกันบ้างก็เอ่อไปดูกันได้เอ่อใน สาม สอง หนึ่ง ไป โดยอย่างแรกผมก็จะทำการเริ่มสร้างโมเดลก่อน ซึ่งโมเดลที่กำลังจะสร้างนั้นก็น่าจะเป็นโมเดลสำหรับหน้าเมนู ซึ่งและก็สามารถ reuse ในไปทำในเกมได้เช่นกัน ซึ่งระหว่างสร้างโมเดลก็ได้พบเจอปัญหาอย่างมาก อย่างเช่นหาคอนเซปต์ ก็เลยทำการ Google หาคอนเซปต์ แต่คอนเซปต์ที่เจอมันนั้นมันก็เหมือนว่ามันจะไม่ใช่คอนเซปต์ที่ผมต้องการสักเท่าไหร่ แต่ก็มันก็ยังน่าน่าจะยังพอช่วยได้อยู่แหละ ตัดกลับมาในส่วนของการสร้างโมเดล ผมที่กำลังเริ่มเริ่มสร้างโมเดลแล้วพอได้คอนเซปต์มาปุ๊บ ก็เลยทำการเริ่มสร้างโต๊ะเก้าอี้เป็นหน้าเมนูด้านขวาบน แล้วก็จะสร้างปุ่มด้านซ้ายกลาง หลังจากได้พวกปุ่มมาแล้ว และพวกโมเดลต่างๆ และหน้าเมนูเราก็จะทำการใส่ตัวหนังสือแล้วก็ชื่อเกม แล้วก็จะตั้งชื่อมันว่า Your Restaurant เพื่อไม่ให้มันซ้ำกับ My Restaurant นั่นเอง หลังจากส่วนสร้างพวกโมเดลเสร็จ เราก็ต้องไปทำการสร้างให้มันใช้งานได้จริง โดยก่อนอื่นเราก็ต้องไปเริ่มจากการเขียนโค้ดในปุ่มของ New Game ซึ่งในส่วนของปุ่ม New Game นั้น ผมวางแผนว่าถ้าเกิดเอาเมาส์เข้าไปใกล้ๆ มันจะขยาย แล้วก็คลิกมันแล้วมันก็จะเมนูก็จะหายไปและ New Game ก็จะหายไป ส่วน Backdrop ด้านหลังก็จะเปลี่ยนเป็นร้านอาหาร หลังจากพูดกันมาอย่างยาวนาน เราก็มาดูผลลัพธ์เลยว่ามันได้อย่างไร ไม่ได้เป็นที่น่าพึงพอใจเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็ถือว่าได้สำหรับเริ่มต้น แต่อย่าลืมว่าเราก็ต้องทำให้ปุ่มมันขยายด้วยเวลาเอาเมาส์เข้าไปใกล้ๆ เพราะฉะนั้น ตุ๊หลังจากระเบิดเมื่อกี้และก็เอ่อนี่คือผลลัพธ์ที่เราได้ ก็ไม่ได้ดีอย่างที่คิดไว้แต่ว่า อืม ถ้าเกิดมันจะให้ smooth กว่านี้ก็ลองใส่ change size เข้าไปดู ไหนลองดูผลลัพธ์หน่อยสิ โอ้ มันดูแย่มากเลย ผมว่านะเออแบบเดิมน่าจะดีที่สุด ใช่ มันดี แต่อย่าลืมคอนเซปต์ของเราคือร้านอาหาร เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีเก้าอี้ โต๊ะ แต่เกมดีๆที่ไหนเขาจะไม่มีเพลง ผมก็เลยทำการเข้าแอปแอปหนึ่งไป เออหมายถึงเว็บ แล้วก็ทำการ create เพลง แล้วก็ select เพลงที่แบบเป็นแนวที่ผมต้องการ และนี่ผลลัพธ์ หลังจาก port เพลงเข้าเกมแล้ว ผมก็ได้ทำการสร้างประตู ใช่ประตูเพื่อให้เป็นทางวางแผนในอนาคตว่าลูกค้าจะเข้ามาและนั่งบนโต๊ะ แล้วเราต้องเสิร์ฟอาหาร เป็นไงอีกไกลเลย แต่มันก็คงได้เท่านี้ งั้นไปดู gameplay ตอนนี้ได้เลย แน่นอนก็เพราะว่า gameplay มันมีแค่นั้นยังไงล่ะ ใช่ พูดซะตั้งนาน โอเค งั้นถ้าชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เยอะๆ แล้วก็คอมเมนต์ว่า โอ้ อยากให้ทำคลิป devlog อีก แล้วก็ไม่ต้องทำคลิปเกม แล้วก็อยากให้ทำแอนิเมชันด้วยอะไรประมาณนี้ เอ่อ หรืออยากให้ทำคลิปแนวอะไรก็บอกมาได้ งั้น กดไลค์ sub แล้วก็ bye.